สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำนะเกี่ยวกับการเลือก SSD นะหรือ M.2 นะ สิ่งที่ ต้องดูด้วยนะ ว่า มีมากน้อยขนาดไหน มีอยู่ 2-3 ค่านะที่ผมจะเลือกไว้ก็คือ 1 ค่า Write ค่า Writing นะการเขียนค่า Read ค่าการอ่านแล้วก็ TBW นะเดี๋ยวผมจะเปิดเว็บไว้ สักหนึ่งอันนะฮะ โอเค เอา มาเริ่มกันของที่ Kingston ก่อนหลายๆคนก็คงจะเห็นว่า ผมจะซูมหน่อย อันนี้ผมจะเลือกความจุที่เป็น 1,000 เลยแล้วกัน1 เทราไบต์ ของ Kingston นะ รุ่น A2000 เขาจะบอกเป็นแพลตฟอร์มนี้นะฮะเป็น interface เป็น NVM นะ CPI Gen 3 เนี่ยฮะเขาจะบอกว่า ถ้า250 จิก ความเร็วในการอ่าน 2,000 เมกะไบต์ นะ การเขียน 1,000 นะ ส่วน 500 อ่าน 2,200 เขียน 2,000 นะส่วน1 เทราไบต์ก็ อ่าน 2,200 เขียน 2,000 เช่นเดียวกันนะ อันนี้การอ่านสุ่มอันนี้แทบจะไม่มีผลนะถ้าเราไม่ได้ดูหนังไฟล์ 4K หรือว่าเขียนไฟล์ 4K เนาะ สิ่งสำคัญนี่ฮะที่ต้องดูนะ เพราะว่า มันจะทำให้ SSD ของเรานี้หมดอายุ TBW น่า นะฮะมาจากTerabyte Writing นะ หมายความว่า มันจะมีจำนวนจำกัดนะหมายความว่าถ้ามันเต็ม150 Terabyte Writing เนี่ยมันก็จะหมดอายุหมายความว่ามันก็จะพัง เคลมไม่ได้ฮะเพราะว่าถือว่าสิ้นสุด สมมติว่า250 จิกเราซื้อ SSD ของ Kingston มา250 จิกเราจะได้150 เทราไบต์ Writing เนี่ย เมื่อเขียนครบ เราก็จะ ใช้งานมันไม่ได้ วิธีเช็คก็มีทั้ง ซอฟต์แวร์ของผลิตภัณฑ์นั้นๆ ของ Kingston ก็มีของ Kingston ของ WD ก็มีของ WD Corsair ก็มีของ Corsair ซึ่งค่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ใกล้ๆเคียงกันนะในความจุที่ มันเท่าๆกัน อย่างเช่นตอนนี้ผมเปิดของ Kingston นะ แล้วก็มี WD ด้วย แต่ใช้เป็น WD Blue นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู WD Blue นะ ก็มี 250 500 1 TB 2 TB ตามลำดับนะ เดี๋ยวขอโหลด Data Sheet ก่อนเพื่อจะเห็นชัดเจนนะ โอเค จะซูมเข้าไป ให้ตัวใหญ่หน่อย 200 แล้วกัน เนี่ย 250 จิก อ่านเขียนเท่าไหร่ ค่า TBW เท่าไหร่ 250 จิกของ WD Blue ได้ 150 เนาะ ส่วนอันนี้ ได้ 150 เช่นกัน 500 ได้ 300 500 นะ 500 จิก ได้ 300 TBW นะ เท่ากันไหม ได้ 350 นะของ Kingston มากกว่า 50 ก็ อายุยาวขึ้นอีกนิดหน่อย แต่เราจะไปเทียบ1เทราไบต์เลย 1 เราจะใช้1เทราไบต์เป็นหลัก โอเค เรามาดู1เทราไบต์ 1เทราไบต์จะอยู่ที่ 600 เท่ากันนะ เขียนอ่าน ตัว1เทราไบต์ของ WD Blue อยู่ที่ 2,400 เขียน 1,950 Kingston เป็นไง ใกล้เคียงกันนะ หลัก 2,000 ทั้งคู่ Kingston ก็อาจจะ เร็วกว่านิดหน่อยนะ แล้วก็ยังมีโหมด ก็ยังในนี้ก็ยังดูได้ว่า อุณหภูมิความร้อนทำงานเท่าไหร่ทำงานได้ดีเท่าไหร่ บอกหมด และถ้าเราจะหาตัวที่มัน TBW เยอะๆ จะมีไหม จะมีสักตัวไหมที่มีตัวที่มีค่า Terabyte Writing เยอะๆเนี่ยมีไหม ก็ผมไปเจออยู่หนึ่งอันก็คือ เจ้า Corsair นะอาจจะมีรุ่นใหม่แล้ว แต่รุ่นที่ผมเจอ1 TB M.2 เหมือนกันเนี่ย นี่ฮะ อยู่ที่700เนี่ยฮะ700 700 เห็นไหม ค่าของมันอยู่ที่ 700 อ่าน 7,000 นะ เขียน 5,500 แต่ว่ามันอยู่ใน interface ก็คือ ต้องเป็น Gen 4 นะ อันนี้ไอ้พวกตัวนี้น่าจะเป็น Gen 3 ทำไมถึงเขียนช้า นี่ครับ มันจะบอก interface อยู่ที่ Gen 3 นะ Gen 3 อยู่ที่8 กิกะบิตนะ อันนี้เป็น Gen 4 Gen 4 ก็ แรงขึ้นมาหน่อย รับประกัน 5 ปีฮะ warranty 5 ปี แต่ถ้าคุณใช้ ค่าตรงนี้หมดไปก่อน warranty 5 ปี แต่คุณใช้แค่ 2 ปีเต็มแล้ว เคลมไม่ได้นะ ของนี้ก็เท่ากับว่า หมดอายุการใช้งานแล้ว ก็คือหักทิ้งหรือทิ้งไปได้เลย ถ้าเราซื้อมือสอง จะตรวจสอบยังไง ตรวจสอบได้ไหม มันก็จะพอสามารถที่จะตรวจสอบได้นะ คือผมจะใช้ โปรแกรม เจ้าดิสนี้นะ Disk Info อันนี้ Crystal Disk Info นะ มันก็จะ เปิดรึบขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูไดซีของผม ซึ่งเสียบไว้เหมือนกัน ก็คือ เจ้า WD Blue 500 กิกนะฮะ เนี่ยมันจะบอกว่าสถานะดิสตอนเนี้ย 97% เขียนไปแล้วทั้งหมด มันจะโชว์ไหม 14 เทราไบต์ 16 เขียนไปแล้ว 16 เทราไบต์ กว่าจะเต็ม 150 500 จิกเท่าไหร่ 500 จิกของ WD Blue เปิดย้อนไป อยู่ที่ 300 เทราไบต์ ยังไม่ได้เต็มเลย ไปดูไดอื่นดิไดอื่นที่ใส่ยังใช้ไม่ถึงไหน อันนี้พวกนี้เป็น ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนาะฮาร์ดดิสก์ธรรมดาจะ ไม่จำกัดการเขียนลบนะฮะ แต่พวก SSD เนี่ย2ไดนี้ก็คือ SSD นะก็เป็นได C กับได F ของผม มันก็จะบอกค่าว่าเท่าไหร่ สภาพเป็นยังไงความร้อนเท่าไหร่นะโปรแกรมนี้ ช่วยได้ในระดับหนึ่งของ ของการตรวจสอบว่า SSD ยังมีคุณภาพไหม หรือว่าสามารถใช้ได้เท่าไหร่เนาะ ของ Corsair ก็จะมีโปรแกรมตรวจสอบของ Corsair ของ WD โปรแกรมเฉพาะของมันก็จะมีนะ ของ Kingston ก็มี ก็ก่อนซื้อไม่ใช่ว่า ซื้อมาให้อ่านเร็วอย่างเดียวนะ มันก็ตันพอๆกันนะ ประมาณ ตัน เขาเรียกตามตันตามเจนนะ ของ PCI เนี่ย ถ้าเจน 1 ก็ช้า ทีนี้ผมขอพูดย้อนกลับไปอีกหน่อย แล้วพวก SSD SATA ล่ะ มีเหมือนกันไหม ผมว่ามันน่าจะมีเหมือนกัน SSD SATA ผมขอเข้าไปที่ Advice แล้วกัน SSD นะ พวกตัวเล็ก ความจุเล็ก การเขียนก็จะเขียนได้น้อยลงเช่นกัน เดี๋ยวหาสักตัวสิ นี่ครับ ของ Apacer นะ เจ้าตัวนี้ก็ บอกฮะ ความจุ 120 กิกนะ อ่าน 550 น้อยมาก น้อย 4 เท่าเลย 4 เท่าของ 1 เทราไบต์เลย เขียนได้ 500 มีไหมบอก มีบอกไหม คุณสมบัติ บอกแค่นี้เองเหรอ นี่ฮะ ประกัน 3 ปี หรือครบ 70 TB W นะ แล้วถ้า 1 เทราไบต์ของ SSD แบบ SATA ไปหาดูสิ เนี่ยก็จะบอก ของอะไรเนี่ย 800 เลยอ่ะ 800 เลยนะอันนี้ ไม่รู้ตรงตามสเปคที่เขาเขียนมาในเว็บหรือเปล่า เนี่ย นี่ของ HK Vision ก็ 600 กว่า ADATA 200 3,000 กว่าบาท นี้ของ Seagate เข้าไปดูของ Seagate หน่อยแล้วกัน อันนี้เป็น SSD แบบ SATA 3 นะ ก็ไปดูคุณสมบัติเลยแล้วกัน ก็ไม่บอกนะ เข้าเว็บ Seagate เลย เข้าไปดูเว็บ Seagate รุ่นอะไร Search พร้อมกัน ชื่อรุ่นว่า Q1 ทำไมมี1เทราไบต์ ถูกไหมนี้1เทราไบต์เนาะ1เทราไบต์ ในเว็บ มีแค่960ไปเข้าไปดู เซลล์ว่ะ ผมจะหา รายละเอียดจากไหนวะ SATA 2 SSD Q1 น่าจะเดียวกันนะนี้ Data Sheet เข้าไปดู รูปเหมือนกันเลย ค่า TBW เนี่ยบอกอยู่เลย280นี่ฮะ ซูมมาใกล้ๆ ดูค่านี้ไว้280 เห็นไหมครับ ตามเทคโนโลยี ถ้าเป็น SATA ถ้าเป็น SSD SATA ก็จะมีค่า TBW เนี่ยน้อยหน่อย พอมาเป็น SATA ที่เป็น M.2 เจนแรกๆ กับเจนหลังๆเนี่ยผมว่าถ้าเป็น M.2 มันใกล้เคียงกัน แต่ถ้า เป็น SATA เนี่ยมันก็จะน้อยน้อยหน่อย อายุการใช้งานก็จะ น้อยหน่อยฮะ ถ้าเรามาลง Windows ธรรมดาลงเกมผมว่าอยู่ยาวน่าจะครบการันตี warranty ไปเลย3 ปี 5 ปีก็แล้วแต่ แต่ถ้า เอามา สร้างพอร์ตใน การขุดเหมืองฮาร์ดดิสก์ ก็ อาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้ ลองดูครับ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะว่าการเลือก SSD 1 อันเนี่ยมีผลนะ เพราะว่า SSD ก็ราคา ขยับขึ้น สูงมาแล้ว1เทราไบต์นี้ตอนที่ผมซื้ออยู่ที่ 3,000 เอง ตอนนี้ 3,000 3,500 3,600 ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า ก็ ไปลองดูครับ แต่ผมว่ามันน่าจะ ได้อยู่แหละ นะ โอเค นี่ฮะ ฝากไว้ฮะสำหรับคนที่จะเลือกซื้อ SSD นะฮะ โอเค ไปแล้ว